ไอ้หนุ่มนี่มันเป็นใครทำไมถึงอยู่เต็มโซเชียลไปหมดเลยมันมันมันเต็มไปด้วยช่วงหนึ่งอะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้ว context มันคืออะไรใช้งานอย่างไรครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Memer Insight <laughs> เอาเป็นว่าไปดูกันเถอะ ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาผมว่าหลายๆคนที่ท่องโลกอินเทอร์เน็ตเป็นชีวิตจิตใจก็คงจะเห็นใบหน้าสุดเซ็กซี่เร้าใจของชายคนหนึ่งทำท่ายิ้มเล็กยิ้มน้อย พร้อมกับมือสองข้างที่พับไปที่ท้ายทอยของตัวเองให้ดูยั่วยวนเหลือเกินชายคนนี้คือโจชัวไรอันฮัตเชสันหรือ Josh Hutcherson นักแสดงชาวอเมริกันอายุ สามสิบเอ็ด ปีที่ผ่านการแสดงภาพยนตร์ชื่อดังมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็น Little Manhattan Detention หรือ The Hunger Games ในบทของพีตาเมลาร์ก ปกติมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วเขาเป็นนักแสดงที่ดีคนหนึ่งนะครับ เรื่องราวมันเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบสอง หลังจากที่เขารับบทเป็นปีตาเมลาร์กในเรื่อง The Hunger Games ซึ่งเขาเองก็แสดงออกมาได้ดีมากๆสมบทบาทที่ได้รับ และก็ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาของเขา ผสมกับฝีมือการแสดงในภาพยนตร์ที่โอ้โหฟอร์มยักษ์ในขนาดนั้นเลยครับทำให้เขามีแฟนคลับมาติดตามมากขึ้นเป็นจำนวนมาก แฟนคลับที่ว่าคือสาวๆครับ หรือ อาจจะเป็นหนุ่มๆก็ได้มั้งเออนั่นแหละที่หลงใหลในตัวของจอชหลายๆคนที่ชอบตัวเขานำเอารูปของจอชมาเรียงเรียงกันแล้วก็ใส่เพลงเข้าไป อารมณ์แบบว่าเป็นด้อมของไอดอลคนนี้ก็เลยแบบทำวิดีโอภาพรวมภาพประทับใจแหละครับ หลักฐานแรกมาจากผู้ใช้ YouTube Mirella ห้าห้าหนึ่งหนึ่ง ที่อัปโหลดไว้ในวันที่ สอง กันยายน ปี สองพันสิบสอง ที่เอาเพลง Whistle ของ Flo Rida เวอร์ชัน Remix มาใส่ภาพพร้อมกับสับภาพและวิดีโอของจอชไปมาเป็นเวลา สี่สิบหก วิ พร้อมกับเขียน description ว่าผู้ชายคนนี้ช่างมีเสน่ห์จริง รอไม่ไหวที่จะได้ดู Red Dawn แล้ว ซึ่งไอ Red Dawn คือภาพยนตร์ที่จอชเข้าไปแสดงด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะฉายในช่วงนั้นพอดีพอดี วิดีโอนี้ดูปกติก็เหมือนกับเหล่าศิลปินอยากทำโมเมนต์เท่ๆเอาไว้เท่านั้นนะครับ ทีนี้ fast forward มาที่ปี สองพันสิบสี่ ช่วงที่ The Hunger Games Mockingjay Part หนึ่ง ออกฉาย ซึ่งทางจอชเองก็กลับมาแสดงด้วยเหมือนกันครับ แล้วก็แน่นอนว่าเหล่าแฟนๆ หรือว่าด้อมของพี่แกก็มีการทำวิดีโอประมาณนี้ออกมาเรื่อยๆ อยู่แล้ว แต่มันมีวิดีโอหนึ่งของผู้ใช้ Metro Girl Station ที่โพสต์ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันสิบสี่ เนื่องในโอกาสที่เป็นวันเกิดของจอชพอดีพอดี และก็แน่นอนครับ รวมเอาภาพแล้วก็โมเมนต์เท่ๆของเขาใส่เข้ามาพร้อมกับเพลง โดยเพลงที่เลือกใช้ก็เป็นเพลง Whistle เหมือนเดิม และด้วยเป็นเวอร์ชันที่ cover โดย Joel Mary ดูเผินๆแล้วก็อาจจะเป็นปกติเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไร มันมีจุดที่เป็นที่พูดถึงอยู่ครับ นั่นก็คือช่วงเริ่มของวิดีโอมันจะเป็นจอดำๆแล้วก็ fade เป็นหน้าของพี่จอชขึ้นมาสำหรับบางคนมันก็ <laughs> น่าตกใจ jump scare นิดๆใช่ไหม จนมันเป็นที่ล้อเลียนในวงเล็กช่วงหนึ่งเลยสำหรับใบหน้าของ Josh Hutcherson ที่อยู่ดีๆก็โผล่มาอย่างกับ jump scare ซึ่งกระแสการล้อเลียนนี้ก็หายไปตามกาลเวลา จนกระทั่งวูบมาอีกทีหนึ่งพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเลยครับ อยู่ๆก็เริ่มมีการนำเอาวิดีโอของ Metro Girl Station มา repost ไม่ว่าจะเป็นบน Twitter TikTok มันก็สร้างความงงปนตลกให้แก่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตมากมาย สาเหตุก็คาดกันว่าน่าจะมาจากภาพยนตร์ Five Nights at Freddy ที่เพิ่งฉายไปช่วงปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา Josh Hutcherson รับบทเป็นตัวเอกในเรื่องเลยมีความเป็นไปได้ว่า มีคนจำหน้าเจ้าแกได้ที่ปรากฏพร้อมกับเพลง Whistle ไม่ได้เคยเป็นที่พูดถึงเมื่อเกือบ สิบ ปีก่อน และจึงทำการขุดมาเล่นซะเลยครับ ปัญหาคือมันดันสำเร็จด้วย ใน TikTok มีการนำเอามา repost มากมาย และก็มีการละเลงมีมบังเกิดขึ้น เมื่อมีผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่า Dirty Floor Marshmallow นำเอาวิดีโอนี้มาฉายผ่านโปรเจคเตอร์ขึ้นจอใหญ่ที่ประตูโรงเก็บรถของตัวเอง พร้อมกับระบบเสียงแบบจัดเต็ม เกิดเป็นกระแสนำหน้าพี่จอร์จไปเปิดที่อุปกรณ์หรือว่าสถานที่แปลกๆไปในที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเอาโทรศัพท์แท็บเล็ตหรือว่าจออะไรต่างๆ มาต่อให้เยอะที่สุดแล้วก็เปิดเป็นหน้าพี่จอร์จโผล่มาแบบไม่มีบริบทเลย แบบว่าอยู่ๆก็โผล่มาในตู้เย็นหรือว่าโผล่มาจากก้อนน้ำแข็ง และแน่นอนชาวเน็ตก็ไม่ลืมที่จะรังสรรค์ผลงานให้ไปเกี่ยวข้องกับ Five Nights at Freddy ด้วย หรือว่าบางคนเอาไปแกล้งเพื่อนที่เปิดคอมทิ้งไว้ก็มีเหมือนกัน เกิดเป็นการ bait and switch คล้ายๆกับ Rickroll ในอดีต หรือบางบริบทก็เอาไปเปรียบเทียบเชิงเสียดสีสังคมก็มีเช่นกันครับ ปัจจุบันวิดีโอต้นฉบับของ Metro Girl Station มียอดวิวทะลุไปแล้ว สี่ ล้านวิว ซึ่งเจ้าตัวเองก็ไม่ลืมที่จะมาคอมเมนต์พูดถึงกระแสดังกล่าว ประมาณว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอยู่ๆวิดีโอของเธอก็บูมขึ้นมาในช่วงตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งน้องสาวของเธอเป็นคนเอาวิดีโอที่ถูกนำไปเล่นกันมากมายให้เธอดู ซึ่งตัวเธอก็รู้ทันทีว่ามันเป็นวิดีโอที่เธอทำขึ้นมาเมื่อนานมาแล้ว แล้วก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาชม พร้อมกับสนุกไปกับมันนะครับ ปัจจุบัน Josh Hutcherson ในวัย สามสิบเอ็ด ปียังคงเป็นนักแสดงอยู่ และเตรียมเข้าไปแสดงเรื่อง The Beekeeper ประกบคู่กับเจสัน สเตทัมที่กำลังจะฉายในเร็วๆนี้ ใครรักใครชอบพี่จอชก็อย่าลืมไปสนับสนุนผลงานกับหนุ่มหน้ามนคนนี้ได้ครับ ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติ๊งต๊องบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ